สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Review Style Ball คลิปนี้ผมจะมารีวิว Infinite Justice Gundam Type ทู ที่มาในรูปแบบของ Plastic Model Kit ซึ่งเป็นสินค้าธรรมดาวางจำหน่ายเมื่อเดือนหกปี สองพันยี่สิบสี่ ในราคา สามพันแปดสิบ เยนครับ โดยสำหรับด้านหน้ากล่องนะครับจะมีการบอกสเกลเกรด HG จากปี Cosmic Era โลโก้ภาพยนตร์ Gundam Seed Freedom ตัวหนังสือภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นว่า Infinite Justice Gundam Type ทู ที่จะมาพร้อมกับฉากเปิดตัวในรูปแบบของภาพวาดครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นจุดขยับ Seed Action System ที่มีทั้งส่วนคอลำตัวหัวไหล่แล้วก็ฉากโพสท่าพร้อมกับอาวุธทุกอย่างเลยครับ ส่วนด้านบนก็จะมีเนื้อเรื่องย่อภาพยนตร์ Gundam Seed Freedom นะครับรูปยืนหันหน้ายืนหันหลังแล้วก็รูปหลังจากที่เราประกอบเสร็จโดยไม่มีการทำสีเพิ่มครับ อีก สอง ด้านที่เหลือจะเป็นการ close up ของด้านหน้านะครับแล้วก็มีการบอกลำดับที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด จากสเกล HG ด้วยครับ ในส่วนต่อมาจะเป็นการรีวิวแผงแบบคร่าวๆลงรูปภาพนิ่งไว้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับภายในกล่องจะให้วิธีการประกอบมาเป็นลักษณะรูปเล่มนะครับ โดยที่หน้าแรกก็จะมีการบอกจำนวนแผงที่มาทั้งหมด สิบสาม แผงสติกเกอร์ หนึ่ง แผ่นนะครับแล้วเราจะเริ่มประกอบตั้งแต่ส่วนหัวมาลำตัวแขน สอง ข้างตามด้วยส่วนเอวแล้วก็มาส่วนขาทั้งสองข้างครับ ต่อมาจะเป็นส่วน backpack นะครับ และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นอาวุธโดยที่หน้าหลังก็จะมีกิมมิคของ backpack ด้วยนะครับ ปกด้านหลังก็จะมีข้อมูลอาวุธทุกอย่างรวมถึง Seed Action System แล้วก็ Color Guide ด้วยครับ แผง เอ หนึ่ง จะเป็น multicolor จะมีทั้งสีดำสีเงินสีม่วงแล้วก็ผ้าใสสีชมพูครับ แผง เอ สอง ก็ยังเป็น multicolor อยู่นะครับ ก็จะมีทั้งสีเงินสีดำสีเหลืองแล้วก็ผ้าใสสีเขียวครับ แผง บี หนึ่ง จะเป็นเกราะด้านนอกที่เป็นสีชมพูแดงแล้วก็จะไม่มีส่วนเอวครับ แผง บี สอง ก็ยังเป็นเกราะด้านนอกที่เป็นสีชมพูแดงนะครับ แต่ว่าจะเพิ่มเกราะส่วนเอวเข้ามา แผง C จะเป็นเกราะด้านนอกแล้วก็อาวุธที่เป็นสีขาวครับ แผง ดี หนึ่ง และแผง ดี สอง นะครับจะมีชิ้นส่วนที่ซ้ำกันก็คือบริเวณส่วนนี้แล้วก็ยังเป็นสีเทาเข้มด้วยครับ แผง อี หนึ่ง และแผง อี สอง จะเป็นจุดขยับที่เป็นสีเงินนะครับ โดยที่แผง อี สอง จะเป็นชิ้นส่วนที่ซ้ำกับแผง อี หนึ่ง ครับ แผง เอฟ หนึ่ง และแผง เอฟ สอง ก็จะเป็นชิ้นส่วนของ Volantes แล้วก็เป็นสีเทาครับ แผง เอช หนึ่ง จะเป็นส่วน beam part ใสสีชมพูครับ แผง เอช สอง จะเป็น part ใสสีฟ้าของ beam shield ครับ แล้วก็ให้เส้นลวดมาหนึ่งเส้นครับสำหรับสติกเกอร์เราก็สามารถแกะติดได้เลยครับ ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูแต่ส่วนหัวก่อนเลยครับสำหรับส่วนหัวก็จะมีตำแหน่งที่เราต้องติดสติกเกอร์จะเป็นดวงตาทั้งสองข้างและตรงเขากลางหัวก็จะเป็นสติกเกอร์สีฟ้าเมทัลลิกแล้วก็ด้านหลังก็เช่นกันด้วยนะครับ รวมทั้งหมด สาม ตำแหน่งครับ และก็มีการให้สติกเกอร์มาสำรองแล้วก็มีให้เลือกติดด้วยครับ เราก็จะเป็นการใช้แกนข้อต่อ ball joint ที่เป็นจุดขยับด้วยนะครับ ก็จะทำให้เราหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มีในเรื่องของมุมก้มลงมาได้ต่ำแบบนี้นะครับ แล้วก็มุมเงยมาทางด้านหลังได้สูงประมาณนี้นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะมีแกนข้อต่อที่เป็นแกนหมุนเข้ามาคอยช่วยด้วยนะครับ และนอกจากนี้เราก็ยังสามารถเอียงมาทางด้านข้างทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเคลื่อนไหวอย่างอิสระแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แกนข้อต่อระหว่างหน้าอกด้านข้างกับส่วนหัวไหล่นะครับ จะเป็นการใช้แกนข้อต่อที่เป็น ball joint ก็จะทำให้เราหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ และด้านในหน้าอกด้านข้างก็ยังหมุนออกมาทางด้านหน้า แล้วก็หมุนมาทางด้านหลังได้ด้วยนะครับ รวมถึงการหมุนขึ้นมาทางด้านบน แล้วก็หมุนลงมาทางด้านล่าง และนอกจากนี้แกนข้อต่อตรงส่วนที่เป็น ball joint ก็ยังเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระด้วยครับ กรอบหัวไหล่เราหมุนขึ้นกับหมุนลงได้ครับ ส่วนหัวไหล่กลางออกมาได้ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ ส่วนต้นแขนก็จะเป็นแกนหมุนได้ครบ สาม ร้อยหกสิบ องศาข้อศอกจะมีจุดขยับด้วยกัน สอง จุดจะทำให้งอได้สูงถึงขนาดนี้เลยนะครับและส่วนมือก็จะเป็นแกนหมุนแบบ ball joint หมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็โยกขึ้นโยกลงรวมถึงการเอียงมาทางด้านในด้านนอกก็ได้นะครับข้อต่อระหว่างส่วนหน้าท้องกับส่วนเอวนะครับก็จะเป็นแกนหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับและตรงส่วนหน้าอกกับส่วนเอวก็ยังมีในเรื่องของมุมก้มลงมาได้ต่ำถึงขนาดนี้ด้วยนะครับแล้วในเรื่องของมุมเงยก็เงยขึ้นมาได้สูงประมาณนี้เลยนะครับและตรงส่วนเอวเรายังหมุนมาทางด้านซ้ายกับหมุนมาทางด้านขวาได้ประมาณนี้ครับเกาะกระโปรงด้านหน้าเราหมุนขึ้นแล้วก็หมุนลงได้นะครับเราก็ยังกางออกมาทางด้านข้างได้สูงประมาณนี้ด้วยนะครับสำหรับตรงส่วนนี้จะเป็นแกนข้อต่อที่เป็นบอลจอยด้วยครับส่วนเกาะกระโปรงที่อยู่ตรงด้านหลังก็จะไม่มีจุดขยับครับต่อมาจะเป็นแกนข้อต่อระหว่างส่วนหว่างขากับส่วนต้นขานะครับโดยสำหรับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นแกนหมุนทั่วไปเมื่อเรานำส่วนต้นขาเข้ามาติดตั้งแล้วตรงส่วนนี้ก็จะทำให้หมุนขึ้นมาทางด้านหน้าได้สูงประมาณนี้นะครับแล้วก็หมุนมาทางด้านหลังได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่แล้วก็ยังกางขึ้นมาทางด้านข้างได้ เก้าสิบ องศาและสำหรับตรงแกนกลางหว่างขาส่วนนี้นะครับเราก็ยังหมุนขึ้นมาทางด้านบนได้ประมาณนี้ด้วยครับส่วนเกาะต้นขาจะเป็นแกนหมุนเข้าด้านในกับหมุนออกมาทางด้านนอกได้ครับส่วนหัวเข่าก็จะมีจุดขยับด้วยกันสองจุดจะทำให้งอได้สูงขนาดนี้เลยนะครับและนอกจากนี้ตรงส่วนหัวเข่าก็ยังมีแกนหมุนเข้าด้านในกับหมุนออกมาทางด้านนอกแนวนี้ได้ครับเกาะข้อเท้าที่เป็นสีดำส่วนนี้จะเป็นบอลจอยที่หมุนขึ้นหมุนลงแนวนี้ได้นะครับแล้วก็ยังสามารถหมุนขึ้นกับหมุนลงอีกแนวหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ยังหมุนมาทางด้านซ้ายด้านขวาก็ได้ระหว่างส่วนข้อเท้ากับส่วนส้นเท้านะครับตรงส่วนนี้จะเป็นแกนข้อต่อที่เป็นบอลจอยที่จะทำหน้าที่หมุนเข้ามาทางด้านในกับหมุนออกมาทางด้านนอกแนวนี้ได้นะครับและด้านในข้อเท้าก็ยังเป็นแกนหมุนขึ้นมาทางด้านหน้ากับหมุนขึ้นมาทางด้านหลังแนวนี้ก็ได้นะครับและนอกจากนี้ยังเป็นแกนหมุนเข้ามาทางด้านในกับหมุนออกมาทางด้านนอกตรงส่วนนี้ก็จะมีแกนหมุนเข้ามาช่วยด้วยเช่นกันและสำหรับตรงส่วนฝ่าเท้าก็ยังหมุนขึ้นกับหมุนลงแบบนี้ได้ครับส่วนเกาะกระโปรงที่อยู่ตรงด้านข้างทั้งสองข้างนะครับจะเป็นแกนข้อต่อที่เป็นบอลจอยครับโดยสำหรับการติดตั้งเราจะใช้แกนข้อต่อบอลจอยด้านที่ไม่มีความโค้งเลยนะครับมาติดเข้ากับรูที่อยู่ตรงด้านหลังเกาะกระโปรงด้านข้างได้เลยนะครับก็จะทำให้มีจุดขยับหมุนมาทางด้านหลังกับหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแนวนี้ได้นะครับแล้วก็ยังกางออกมาทางด้านข้างได้ประมาณนี้ด้วยครับและด้านในเอวก็ยังมีแกนหมุนขึ้นมาทางด้านหลังกับหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแนวนี้ได้ครับสำหรับตัวยานวอรันเทสนะครับข้างใต้ก็จะมีรูให้เรานำมาติดเข้ากับพวก Action Base ได้ด้วยนะครับเราก็ยังมีส่วน beam cannon ที่หมุนขึ้นกับหมุนลงได้ทั้งสองกระบอกด้วยนะครับสำหรับส่วนปีกจุดแรกก็จะเป็นแกนหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วจุดต่อมาจะทำหน้าที่หมุนขึ้นมาทางด้านบนกับหมุนลงมาทางด้านล่างอีกแนวหนึ่งได้นะครับและด้านในปีกส่วนนี้ก็ยังหมุนขึ้นกับหมุนลงได้ต่างหากด้วยครับและสำหรับส่วน beam riser ที่อยู่ด้านนอกสุดส่วนนี้เราสามารถกางแยกออกจากกันได้กว้างขนาดนี้ด้วยครับสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับเราจะเริ่มจากการนำส่วนห้องคนขับส่วนนี้พับลงมาทางด้านล่างให้เป็นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราใช้แกนสี่เหลี่ยมตรงส่วนนี้ทั้งสองข้างมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังลำตัวของ Infinite Justice Type ทู แบบนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เรานำมาติดตั้งกับตัวหุ่นเรียบร้อยนะครับเราจะต้องจัดท่าสมดุลส่วนขาให้ดีหน่อยนะครับเพื่อจะได้ยืนตรงได้เราก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ สิบ สองจุดห้า เซนติเมตรนับตั้งแต่ส่วนเท้าจนถึงส่วนหัวไม่รวมปลายเข่าด้วยครับ แล้วถ้าเรานำไปเปรียบเทียบกับ Mighty Strike Freedom ที่เป็นสเกล เอช จี เหมือนกันก็จะมีส่วนสูงที่ไล่เลี่ยกันด้วยครับ และก็ยังมีส่วนสูงที่ใกล้เคียงกับกันดั้ม สองจุดศูนย์ ที่เป็นสเกล อาร์ จี ด้วยครับ มือที่มาเปลี่ยนภายในกล่องก็จะมีแค่มือข้างซ้าย แล้วก็จะเป็นลักษณะการกางนิ้วมือแยกออกจากกันทั้ง ห้า นิ้วด้วยครับ อาวุธอย่างแรกจะเป็น beam saber จะให้มาทั้งหมด สอง เล่ม แล้วก็จะมีวิธีการถือเพียงแค่นำด้ามจับใส่กับมือตรงๆได้เลยครับ แล้วเราก็ยังสามารถนำปลายด้ามจับของ beam saber ทั้งสองเล่มมาต่อติดกันได้ด้วยครับสำหรับวิธีการเก็บ beam saber นะครับ เราจะใช้รูสี่เหลี่ยมตรงด้ามจับมาติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงเกาะกระโปรงด้านนอกได้เลยนะครับ แล้วก็มาติดให้เป็นเหมือนเดิมครับ อย่างที่ สอง จะเป็น beam rifle ที่จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีขาวกับสีเทาเข้มนำมาประกอบกัน แล้วก็มีการติดสติกเกอร์แถบสีแดงเข้มด้วยครับ เราก็จะมีวิธีการถือโดยเราจะนำส่วนไกปืนมาใส่กับส่วนฝ่ามือได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกราะหลังฝ่ามือ เราก็จะมาติดเข้ากับส่วนฝ่ามือได้เลย ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ แล้วตรงส่วนลำกล้องของ beam rifle เราก็ยังหมุนมาทางด้านขวาแล้วก็หมุนมาทางด้านซ้ายได้ด้วยครับ และตรงด้านข้างของ beam rifle ก็ยังมีแกนมาให้เราติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงเกาะกระโปรงด้านหลังให้เป็นแบบนี้ได้ด้วยครับ อย่างสุดท้ายจะเป็นโล่นะครับ โดยที่ด้านล่างสุดก็จะมีชิ้นส่วนสีเทาเข้มที่เราสามารถนำ part ใสสีชมพูที่เป็นส่วน beam เข้ามาติดตั้งได้ด้วยนะครับ และถ้าเราทำการแกะชิ้นส่วนส่วนนี้แยกออกมาจากโล่นะครับ ก็จะทำให้กลายเป็น beam boomerang ได้ครับ และถ้าเราแกะชิ้นส่วนที่อยู่ตรงกลางโล่ส่วนนี้ออกมานะครับ เราก็นำมาติดเข้ากับชิ้นส่วน part ใสสีฟ้าตรงส่วนตรงกลางตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นำมาติดเข้ากับส่วนโล่ให้เป็นเหมือนเดิม ก็จะกลายเป็น beam shield ครับ หรือถ้าเราเลือกแกะชิ้นส่วนที่อยู่ตรงกลางโล่ส่วนนี้แยกออกมาครับ เราก็นำเส้นลวดเข้ามาติดรูที่อยู่ตรงด้านหลังส่วนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการกางชิ้นส่วนที่เป็นสีเงินให้เป็นตัวหนีบแบบนี้ครับ ส่วนอีกด้านของปลายเส้นลวดนะครับ เราจะนำมาติดเข้ากับชิ้นส่วนที่อยู่ตรงกลางโล่ที่เป็นชิ้นส่วนสีเหลืองส่วนนี้ครับ และเราก็จะนำมาติดเข้ากับส่วนโล่ให้เป็นเหมือนเดิมได้เลยนะครับ เพียงแค่นี้ก็จะกลายเป็นอาวุธ Grapple Stinger แล้วครับ และสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ เราใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านหลังโล่มาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงด้านข้างแขนได้เลยนะครับ และตรงส่วนโล่เราก็ยังหมุนขึ้นมาทางด้านหลัง หรือจะหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแบบนี้ได้ครับ และก็ยังมีการให้เอฟเฟกต์ beam มาทั้งหมด สาม ส่วนครับ ส่วนแรกจะเป็นการใช้ผ้าใสสีชมพูมาใส่เข้ากับส่วนเขากลางหัวตรงนี้ก็จะกลายเป็น beam horn แล้วครับ ส่วนที่ สอง เราจะนำผ้าใสสีชมพูมาติดเข้ากับรูด้านบนฝ่าเท้าแล้วอีกด้านหนึ่งเราจะนำมาติดเข้ากับรูตรงส่วนหัวเข่าได้เลยครับ แล้วก็จะให้ผ้าใสสีชมพูตรงส่วนนี้มาทั้งหมด สอง ชิ้นส่วนเมื่อเรานำผ้าใสเข้ามาติดตั้งแล้วก็จะกลายเป็นอาวุธ beam Cutting Rake ครับ ส่วนสุดท้ายจะเป็นผ้าใสสีชมพูทั้งหมด สี่ ชิ้นส่วนนำมาติดเข้ากับส่วนปีกของ Beam Riser เพื่ออยู่ใน Slasher Mode ครับ โดยสรุปในความคิดเห็นของผมนะครับ ตั้งแต่เปิดกล่องเราจะพบกับสติกเกอร์ที่ใช้ไม่กี่ตำแหน่งแต่หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วก็จะมีส่วนที่ต้องทำสีเพิ่มอยู่ดีครับ แต่สำหรับผมว่าโอเคเลยครับ แม้จะใช้แค่การตัดเส้นก็ตาม เราก็ยังคงความเป็น Infinite Justice ไม่ว่าจะเป็นเกราะด้านนอกที่เป็นสีชมพูแดงขาวกลางหัวที่เป็นจุดเด่นแม้กระทั่งการแยกสีของชิ้นส่วนโดยรวมก็ไม่ขี้เหร่เลยครับเราก็ยังมีการใช้โครงด้านในที่เป็นสีเงินแบบเงาตัดกับเกราะที่เป็นสีแบบด้านได้อย่างลงตัวแต่เราก็ต้องแลกกับจุดขยับบางส่วนที่ค่อนข้างแน่นแล้วก็จะเห็นรอยตัดออกจากแผงได้อย่างชัดด้วยครับและจุดขยับแบบ Seat Action System ของตัวนี้หลังจากที่ผมได้ทำการขยับแล้วรู้สึกว่าระหว่างหน้าอกกับหน้าท้องขยับได้เยอะมากเลยครับแล้วก็ยังมีการใช้แกนหมุนวางขาที่ต่างจาก Mighty Strike Freedom ตรงจุดนี้ก็อยากให้ระวังตอนที่เราขยับด้วยครับหรือถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับและถ้าใครชอบสไตล์ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ